สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตตั๊กแตนอายุ ยี่สิบแปด วันค่ะ ยี่สิบแปด วันกับวันนี้นะคะ เนี่ย เมื่อวานนี้เพิ่งเห็นตั๊กแตน มีปีกได้สิบกว่าตัวค่ะ เลทมาประมาณสามวัน อ่า เลทจากที่เคยมีปีกรุ่นก่อนๆนั่นสามวันค่ะ เนี่ยตอนนี้อาหารหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารตั๊กแตนกันค่ะเพื่อนๆ อ่า วันนี้จะให้เป็นใบไผ่เหมือนเดิมค่ะ ใบไผ่เยอะค่ะ เลยให้กินใบไผ่ อืม คงใส่คงจะหิวจัด <laughs> กระโดดใส่เลย อ่ากินเลยจ้ากินเลย อ่า นั่นค่ะ เกาะเกาะใบไผ่เต็มเลย ช่วงหน้าฝนนี่อาหารตั๊กแตนจะเยอะค่ะเพราะว่า ใบไผ่ใบข่อยอะไรตามธรรมชาติเยอะค่ะ หญ้าตามธรรมชาติก็มีเยอะเหมือนกัน เนี่ยเราสามารถให้เขาได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็น เฉพาะหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ใบอะไรก็ได้ค่ะถ้าที่เขากินนะคะ เรามาให้เขาเลยเขาสามารถเติบโตได้เหมือนกัน เนี่ย ยิ่งถ้าคนไม่มีหญ้าไม่มีอ่าไม่ไม่มีอ่าไม่ได้ปลูกหญ้านะคะเนี่ยค่ะ ใบไผ่ใบไม้ตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ อันไหนที่เป็นเยอะๆนะคะที่มีเยอะๆเอาทดลองให้เขากินเลย เนี่ย เขาจะกินได้หมดเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แย่งกันกินใหญ่เลยนั่นนะคะ เนี่ย มีปีกแล้ว เพิ่งเพิ่งเห็นปีกเมื่อวาน สิบกว่าตัว วันนี้ก็จะน่าจะลอกคราบครั้งที่ห้าเพิ่ม เนี่ย เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะจนถึงเช้า ยังกังวลอยู่เลยว่าวันนี้ถ้าไม่มีแดดเนี่ยตั๊กแตนจะลอกคราบได้หรือเปล่า เนี่ยตอนนี้มีแดดแล้วค่ะ ฝนตกถึงเช้าเลย เพิ่งหยุดไปประมาณสองชั่วโมง เนี่ยกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยจ้า นี่ก็เป็นมุ้งที่สองนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อาหารก็หมดเหมือนเหมือนกัน ตอนกลางคืนนี่ก็ให้ไว้เยอะนะคะ ตอนเช้ามาก็เกลี้ยงหมดเลย นะคะ เมื่อวานก็ให้ใบกล้วย แล้วก็ใบข่อย เมื่อวาน ช่วงช่วงตอนอ่าเย็นๆอ่ะให้ใบกล้วยใบข่อย เต็มเลย ไม่เหลือเลย เหลือแต่ก้าน เดี๋ยวมุงนี้ก็จะให้ ใบไผ่เหมือนเดิมค่ะ อ่าเลยจ้า อ่า กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ มุ้งนี้ยังไม่มีปีกค่ะ เพราะว่ามุ้งนี้เพิ่งได้ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามวัน ยี่สิบสามยี่สิบสี่วัน แต่มุ้งแรกอ่ะได้ยี่สิบแปดวันกับวันนี้แล้วค่ะ อ่า มีปีกละ ตอนแรกนึกว่าเขาจะเลทการมีปีกเป็น ห้าหกวันหรือเป็นอาทิตย์หนึ่งค่ะ แต่ไม่ใช่เขาเลทอยู่แค่สองสามวันนะคะ แล้วเขาก็มีปีก เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย ช่วงหน้าฝนเนี่ย ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีแดดให้เขาได้ทำการลอกคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม พอโยนไปเนี่ยไอ้ที่เกาะอยู่นั่นก็โจรลงมาเลยค่ะ เขาไม่ได้ค่อยไต่ๆลงมานะคะเพื่อนๆ คือพอเราให้เนี่ยเขาก็โจรพรวดลงมาเลยค่ะ <laughs> กระโดดลงมาเลย เหมือนเขารอจังหวะอยู่แล้วว่าเออเมื่อไหร่อาหารจะมาอะไรพวกนี้ค่ะ <laughs> น่าดูมากเลย ถ้าตอนกลางวันว่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรก็มานั่งดูตั๊กแตนค่ะ เป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ ของคนสูงวัย เป็นอาหารตาอาหารใจ ใครๆก็เลี้ยงได้ค่ะ กินหญ้าอย่างเดียว อ่า ไม่ ไม่มีให้น้ำอะค่ะ กินหญ้า ใคร ใครไม่ได้ปลูกหญ้าหวานหญ้า อ่า เนเปียอะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถเลี้ยงได้นะคะ เพราะว่าเรามีใบไม้ตามธรรมชาติให้เขาอะค่ะ เนี่ย เลี้ยงด้วยใบไม้ ใบไผ่ ใบข่อย สารพัดใบอะค่ะ ใบยะคาก็ได้ บางทีใบข้าวก็ ก็ ก็ได้นะคะ ใบข้าวก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ต้องรอให้เขา อ่า โตก่อนนะคะ ค่อยให้ใบข้าวเขา คือลอกคราบครั้งที่สามอย่างเงี้ย เราค่อยให้ใบพวกใบไม้อะไรพวกนี้ค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ สามารถเป็นอาหารเราได้ โปรตีนสูงกว่าแมลงทุกชนิดที่เราสามารถกินได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตั๊กแตนเนี่ย โปรตีนสูงมากเลย เนี่ยพอเขาโตมีปีกแล้ว วันไหนถ้าเราไม่มีอาหารอย่างเงี้ย เราก็จับเขาไปทอดได้ค่ะ อร่อยด้วย ทอดเสร็จก็โรยรสดีนิดนึง หรือไม่ก็เป็นซอสอะไรพวกนี้ค่ะ ก็อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ กินทุกวันไม่เบื่อเลยค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งอะ ช่วงที่เขาแบบโตเต็มวัยแล้วค่ะ ดิฉันจับทอดทุกวันแหละ อร่อยดี เคี้ยวง่ายด้วย เพราะว่าเราทอดกรอบไง กรอบอร่อยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาอัปเดต เกี่ยวกับตั๊กแตนมีปีก อ่า เลทสามวันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนค่ะ อ่า วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ